สวัสดีครับ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม ถือเป็นมวยไทย7สีอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับปรุงเรียบร้อย วันนี้หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรทนะ เรทราคาต่อรองล่าสุดเนี่ยได้จากเพจพานุพงษ์เจริญศรีเพจพานุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทมาให้ เดี๋ยววันนี้หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรทการวิเคราะห์วันนี้จะวิเคราะห์ในรูปแบบของนักพละศึกษา พร้อมวิเคราะห์ในรูปแบบนักวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย มวยไทย7สีในวันนี้ ต้องวิเคราะห์เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย เป็นการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างจะสมัยใหม่นิดนึง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยไทย7สีคู่ที่1ศิลาชัยสอเดชพันธ์เจอเพชรเมืองเสือปอมงคลอิน อายุ 14 ปีเท่ากันนะ คนหนึ่งจากสงขลาอีกคนหนึ่งจากสารคาม3ฟอร์มล่าสุดศิลาชัยชนะน็อกยก2มงคลชัยชนะน็อกยก2ปิ่นสยาม ชนะคะแนนสมานน้อย ขณะที่3ฟอร์มล่าสุดของเพชรเมืองเสือ ชนะยอดแสนชัย แพ้ยอดแสนชัย แพ้เพชรโชกุล จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ด้วยกันทั้งคู่นะศิลาชัยมวยขวาเตะขวาต่อยขวา เป็นมวยขาแลกขาลุย อาวุธมวยไทยเนี่ยครบเครื่อง นอกได้ในดีศอกคม หัวจิตหัวใจ 100% ขณะที่เพชรเมืองเสือ จังหวะฝีมือถ้าเป็นมวยซ้ายถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้ายในเหนียวแน่น วันนี้มาเจอกัน ที่น้ำหนัก100 ปอนด์มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัย มองว่าศิลาชัยนี้แกร่งทั่วแผ่นนะ อาวุธมวยไทยนี่แกร่งทั่วแผ่น เลทเปิดนะเลทเปิดศิลาชัยสอเดชพันธ์ต่อ 7-4 วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่ศิลาชัย มองว่าศิลาชัยเนี่ยอาวุธมวยไทยหนักแรงทุกลูกโหดเกินพิกัดวันนี้เดินเบียดเดินบทขาแลกขาลุย จะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองเสือเบียดเบียด มาถึงคู่ที่2คู่ที่2เพชรลีลาเอ็มยูแดนเจอกับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลงวัง120เพชรลีลา21จากกระบี่ขณะที่เสมอสิงห์18จากสุรินทร์3ฟอร์มล่าสุดของเพชรลีลานี่คือมวยรอบปูนเสือล้วนๆชนะน็อกยก2พรพิทักษ์นครสามพิทักเตอร์แพ้น็อกยก5ก้องภพวสุขสันต์แพ้น็อกยก4ก้องชัยวัฒน์ เกียรติชัยวัฒน์ ขณะที่เสมอสิงห์นะ18จากสุรินทร์แพ้น็อกยก2เพชรธรรมราชพอเพชร พอวิเศษยิม ชนะเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิม ชนะซุปเปอร์เจมทีเอ็นมวยไทยยิม ไฟเตอร์บูดุดันครบเครื่องก็ต้องเพชรลีลาเอ็มยูดุเตะขวาต่อยขวา ศอกคมขณะที่เสมอสิงห์ พริ้วฝีมือครบเครื่องนะชกได้สองกาดซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แข้งซ้ายหนักแรงแข้งขวาดีศอกคมในใช้ได้ ปัญหาของมวยคู่นี้คือเพชรลีลา2ไฟล่าสุดเนี่ย แพ้น็อกมานะ การแพ้น็อกแบบหนักๆด้วยแพ้น็อกก้องภพมวยรอบปูนเสือแพ้น็อก ก้องชัยวัฒน์มวยรอบปูนเสือโดยเฉพาะไฟสุดท้ายที่แพ้น็อกก้องชัยวัฒน์ดูว่าวันนั้นนะฮะเพชรลีลาใช้ร่างกายเยอะ การใช้ร่างกายเยอะ โดนหมัดโดนศอกโดนแบบอ่วมอรไทยอ่ะ วันนั้นโดนทั้งศอกโดนทั้งแข้งโดนทั้งเข่าอ่วมอรไทย การฟื้นตัวของคนที่ เคย ชกเกมหนักๆมานะ ร่างกายฟื้นหรือไม่ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์นะจะต้องใช้เวลานานพอสมควรในการฟักฟื้น ขณะที่ฟักฟื้นนะ ระบบต่างๆของร่างกายไม่ว่าการเคลื่อนไหว การยืนระยะระบบหายใจนะมันมีปัญหาต่อเนื่อง มันต้องซ้อมต้องฟิต สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ขณะที่เสมอสิงห์ไม่เคยโดนของหนัก โดนเบาๆขณะที่ความสดของร่างกายเสมอสิงห์ดูดีกว่าวันนี้เลทเปิดนะเพชรลีลาต่อ 3-2 หงแดงให้รองไปที่เสมอสิงห์มองว่าเสมอสิงห์นะ ร่างกายนี่ดูสด ดูสดชื่นดูกระปี้กระเป๋า วันนี้นะวันนี้โดน หนักๆยังมองว่าทนได้ขณะที่เพชรลีลา โดนหนักๆจะทนได้หรือไม่เพราะร่างกายเจอแต่สิ่งหนักๆมา วันนี้มองว่าเพชรลีลานะ ยังไม่ฟื้น หงแดงชี้นะถึงแม้จะฟื้นแต่การยืนระยะปลายๆดูเป็นรอง อันนี้พูดในแง่ของวิทยาศาสตร์การกีฬา ดูยืนระยะปลายๆนี่ดูเป็นรองวันนี้นะเบียดบทเบียดบท โอเคทุกคนอาจจะมองว่าเพชรลีลาดูหนักแรงกว่าทุกลูกแต่เสมอสิงห์อะ เสมอสิงห์วันนี้ดูร่างกายดูดีกว่า โดนหนักๆพอทนได้ขณะที่เพชรลีลาโดนหนักๆจะช้ำจะเจ็บ จะช้า ลงหรือไม่ถ้าตรงนี้นะถ้าตรงนี้มีผลวันนี้เพชรลีลาจะแพ้เสมอสิงห์เลทเปิดนะเพชรลีลาต่อ 3-2 ให้รองไปที่เสมอสิงห์ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยคู่3ถือว่าเป็นศึกล้างตาเพชร9ล้านสิงห์มาวินเจอเพชรพิเศษเพชรเกตเพชร126เพชร9ล้านเคยชนะมาที่ช่อง7นะ หมดยก5เป็นรองเพชรวิเศษพอสมควรวันนั้นกรรมการชูส่วน เพชร9ล้านเบียดชนะ เพชรวิเศษ เพชร9ล้าน20จากสงขลาณขณะที่เพชรวิเศษ21จาก สารคาม ฟอร์มล่าสุดของ9เพชร9ล้านแพ้นอกยก3เมากลีแพ้คะแนนสมิงแดง ชนะคะแนนเพชรวิเศษ เพชรวิเศษ3ฟอร์มล่าสุดแพ้เสมอสิงห์ชนะแหลมสิงห์แพ้เพชร9ล้าน เข่าในอาชีพก็ต้องเพชร9ล้านเป็นมวยขวาแข้งขวาหนักแรงในถือว่าเป็นจุดแข็ง ขณะที่เพชรวิเศษจังหวะฝีมือครบเครื่อง ถีบซ้ายวางขวา นอกนี่ดีมากๆในขวางหน้าแทงก็ทำได้ดีสรีระรูปร่างมวยคู่นี้ใกล้เคียงกัน คนหนึ่งเข่าในคนหนึ่งจังหวะฝีมือวันนี้หงแดงเลือกชอบไปที่มวยจังหวะฝีมือนะ ชอบไปที่เพชรวิเศษมองว่าอาวุธดูหลากหลายกว่า วันนี้ในเพชรวิเศษ ต้องพยายามไม่ประทะ ถ้าประทะก็ต้องขวางหน้าแทงแทงแล้วคาขวางหน้ากันไม่ให้คู่ต่อสู้แทงได้ขณะที่ปล้ำฟัดลัดเหวี่ยงในเนี่ยต้องมีดิ้นต้องมีเถียง ไม่ใช่ยืนให้เขาตีอยู่ข้างเดียวขณะที่เพชร9ล้าน วันนี้นอกไม่ได้จะต้องเดินบทเดินเบียดเล่นใน ถ้าเดินบทเลื่อนเดินเบียดเล่นในได้วันนี้เพชร9ล้านมีโอกาส แต่ถ้าเดินเกาะเกี่ยว เล่นในไม่ได้วันนี้มองว่าเพชร9ล้านเสร็จ เลทเปิดนะเพชรวิเศษต่อ19ให้ต่อไปที่เพชรวิเศษ ว่าที่คู่เอกคัมแบ็กทีเคยุทธนาเจอกับพันศักดิ์ววันทวี วันนี้คัมแบ็กต่อน้ำหนัก1ปอนด์นะคัมแบ็กมา127ขณะที่พันศักดิ์128มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นคัมแบ็กนะเคยชนะมา คัมแบ็กเนี่ยมวยซ้าย21จากโคราชพันศักดิ์ขวาจากชัยภูมิ ฟอร์มล่าสุดคัมแบ็กแพ้ วิวเพชรโกศลชนะวินสิทธิ์เจนิ่มชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ มวยซ้ายฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกคมในใช้ได้ ขณะที่พันศักดิ์ ชนะสันเพชรสสละชีพแพ้โฟกัสแอคสันเปิดทองแพ้ดีเซลน้อยเลี่ยมธนาวัฒน์เป็นมวยขวา แข้งขวาหนักแรงในใช้ได้ อาวุธมวยไทยหลากหลายวันนี้ หงแดงยังชอบไปที่คัมแบ็กมองว่าคัมแบ็กมวยทางซ้ายได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยมได้เปรียบในเรื่องของทางมวย เลทเปิดคัมแบ็กต่อ 7-4 วันนี้ให้ต่อไปที่คัมแบ็กนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 27 อัปเดตล่าสุดวันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทล่าสุดขอบคุณเพจพานุพงษ์เจริญศรีที่กรุณาส่งเบอร์เรท มาให้หงแดงวิเคราะห์แบบ ชนเรทนะฝากส่งตรงถึง FC มาถึงมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งเลยหงแดงชอบไปที่ศิลาชัย วันนี้มองว่าศิลาชัยนะไอแอด100ปอนด์พร้อมวิชาอาวุธโหดหนักแรงทุกลูก วันนี้มองว่า กระดูกเบอร์มวยดูว่าดีกว่าแกร่งกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองเสือนี่คือชอบที่1ศิลาชัยต่อ74ชอบที่2ชี้ชัดไปที่คัมแบ็กวันนี้มองว่าคัมแบ็กมวยทางซ้ายเคยชนะมา ได้เปรียบในเรื่องของทางมวยจะเบียดเฉือนชนะพันศักดิ์ เบียดเบียดเลยคู่นี้ นี่คือชอบที่2คัมแบ็กต่อ74ส่วนชอบที่3หงแดงชอบไปที่เสมอสิงห์นะวันนี้ขอรองเสมอสิงห์มองว่าเสมอสิงห์วันนี้สภาพร่างกายดูดีกว่า ขนาดที่เพชรลีลาเนี่ยโอ้โห2ไฟล่าสุดใช้ร่างกายมากเหลือเกิน ฝืนหรือยังยังไม่รู้ยืนระยะได้ยังไม่รู้วันนี้ถ้ายืนระยะได้มวยคู่นี้สนุกเพชรลีลามีโอกาสแต่ถ้ายืนระยะไม่ได้วันนี้เสมอสิงห์เป็นมวยรูปร่างดีนะ วันนี้ความเร็วหลักเหลี่ยม IQ มองว่าเสมอสิงห์ดีกว่าวันนี้เสมอสิงห์จะเบียดเฉือนชนะเพชรลีลาเอ็มยูเน็ตเลทเพชรลีลาต่อ 3-2 วันนี้ให้รองไปที่เสมอสิงห์ ส่วนชอบสุดท้ายคู่นี้เบียด ออกได้3หน้าชนะเสมอแพ้ วันนี้หงแดงเลือกชอบไปที่เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเลทเปิดต่อ19วันนี้มองว่าอาวุธดูเยอะกว่านะวันนี้ ในไม่เล่นขณะที่เล่นในวันนี้ต้องมีดิ้นต้องมีเถียงนะถ้าไม่เถียงวันนี้ตัวใครตัวมันเลยแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่เพชรวิเศษเลทเพชรวิเศษต่อ19ให้ต่อไปที่เพชรวิเศษนี่คือชอบที่4วันนี้นะ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC ปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้สวัสดีครับ